ข่อยก็คิดอยู่เด้แต่ว่า แต่เสียเขาคิดว่า นักร้องผู้นี้ผู้นี้ไปให้กำลังใจ แม่ของนาริตะแม่ของโตเกียวเราคอยต้องไปสร้างเขานี่คิดผิด ขัดเครียดสนะคอยล่มจมขันคอยคิดเร็วสนะคอยคิดบ่ดีนะล่มจม คือนะครับผม อ่ะดามงดราม่าอะไรก็ซื้อบ้านในรูเรื่องน้ำเขา ว่าเป็นยังกันถ้ากันเป็นยังกันนะครับดราม่าต่างๆที่ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับซึ่งขออนุญาตพูดเลยว่า ผมไม่รู้เรื่องกับเขาเลยว่าเขาเป็นยังกัน ซึ่งบ่เกี่ยวกับข่อยเอาตรงมันบ่เกี่ยวกับข่อย บ่รู้ว่าเป็นยังกันเพราะว่าข่อยลงลงเครื่องบินมา เมื่อยค่ะพี่น้องแบบว่าเมื่อยเหย้าแบบเหย้าเนี่ย นางเครื่องบินมันเมื่อยนะพี่น้องก็เลยพอได้เบิ่งแล้วก็เครื่องเครื่องบินก็สามารถเบิ่งยังได้ไม่สามารถดูอะไรได้เลยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นพอมาเหยียบของไทยปุ๊บอ๋อก็เห็นมันเด้งมาเขาจะส่งมาแต่ผมไม่ได้ดูว่าวันนี้ผมเป็นวันที่ผมยุ่งมากทำงานนั่นนี่ผมมีสอบแล้ววันนี้แล้วก็มีซ้อมกลุ่มปิด อี พี ที่สี่สิบสามนะครับผมรับเชิญเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมาพี่เจนนี่มาถึงพรุ่งนี้นะครับพี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมาถึงพรุ่งนี้นั่นแหละ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังกันแล้วบัดเนี้ยพอลงปุ๊บออกเขาเห็นแล้วอย่างนั้นอย่างนี้กันซึ่งจะต้องชี้แจงก่อนว่านะครับ พูดทุกครั้งเสมอว่า ผมไม่เคยสร้างศัตรูกับใครไม่เคยมีเจตนาจะไปยุยงส่งเสริมให้ใครไปด่าทอใครไม่สนับสนุนให้ เอฟ ซี โตเกียวเราเนี่ยไปล่าลานใครหนึ่งข่อยบ่เคยมีเจตนาที่จะไปบอกคนหรือ support คนหรือคนไปด่ากันไม่มีสองนะครับโตเกียวมิวสิกนี่ผมบอกเลยว่า เอฟ ซี เราอยู่เหมาะเหมาะแม่แม่ในขอไก่เฮ้าผมจะบอกเสมอแต่ว่าถ้ามันเกิด limit ห้ามว่าได้มันก็เป็น limit ของตรงนั้น อะไรที่มัน อยู่นอกสายตาเราคือคนไทยมันเจ็ดสิบล้านกว่าคนสมมุตินะ ผมไม่สามารถไปห้ามปรามทุกคนได้แต่สิ่งที่ผมทำได้คือผมมีเจตนาที่ดี ดีคืออะไรบอได้มีเจตนาที่ว่าโตเกียวมิวสิกผมบอกเลยว่าเฮาอยู่กับเฮาเด้อเฮาไปสนใจไปซ่าไผ เราอย่าไปซาใครเราอยู่กับเราอยู่กับค่ายโตเกียวใครว่าเสมอไปรีเบิ้งทุกคลิปเลยไม่เคยจะไป support ว่าไปได้เพื่อนป้าพนี่ ใครไม่เห็นด้วยกับเราก็ปล่อยเขาไปอันนี้คือผมบอกเสมอใครไม่ใครไม่ชอบเราไม่รักเราก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะทุกคนมีสิทธิในการใช้ชีวิต บนโลกใบนี้ใครที่ไม่ชอบเราก็ปล่อยเขาไปหรือใครชอบเราก็ยินยินดีต้อนรับซึ่งตอนนี้ ผมจะบ่แบกรับปัญหาตรงนี้เพราะว่าอย่างว่าตีแต่สิ่งที่ผมจะบอกคือไม่เคย support ให้ใครไปด่าใคร ไม่เคยอยู่เบื้องหลังของการ ให้คนไปด่าคนนั้นคนนี้นะครับซึ่งถ้า เอฟ ซี ติดตามผมอ่ะจะรู้ดีว่า ผมเป็นคนตรงๆทำไมผมถึงอยู่รอดปลอดภัยทุกวันนี้เพราะอะไรผมมีอย่างผมออกสื่อบททุกอย่างตามที่ผมคิดเลย เออตามที่ผมคิดคือผมพูดอะไรผมคิดอะไรออกผมพูดตามที่ผมคิด อีหลีพี่น้องเขาว่าอีหลีใครคิดยังออกใครว่าตามนั้นเลยรู้เรื่องเรื่องอะไรสวดเรื่องเรื่องบ่มีการตัดต่อพร้อม ขอบคุณน้ำจากบ้านฮักสกาย เมื่อพูดทักอยู่ไหนเนาะนี่สู นั่นแหละผมไม่เคยจะมีเจตนาให้ใครไปว่าร้ายใครหรือ ต่อต้านหรือเขาเรียกว่าอะไรติโจมตีใครเนี่ยอันนี้คือไม่ไม่มีไม่มีในสมองนะครับซึ่งผมเนี่ยพอซื้อว่าอ่ะตอนนี้เห็นมีประเด็นใครกับใคร ใคร บอซื้อว่า กับเป็น เอฟ ซี โตเกียวที่ ไปละล่านคนอื่นหรือไปคอมเมนต์ผู้อื่นหรือวิจารณ์ผู้อื่นหรือพาดพิงผู้อื่นนี่อันนี้ก็เห็นด้วยอันนี้บอกตัวไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเด็ดขาดเลยเพราะว่าอะไร ในวงการเนี้ย ผมไม่มีศัตรูใครนะผมอยู่กับคนไปไหนมีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูซึ่งผมจะไปสนับสนุนให้คนด่ากันเนี่ยไม่มีทางอยู่แล้วอันนี้บอกตรงนะว่าไม่มีทางแต่ปัญหาตรงนี้ผมแก้ให้ไม่ได้เพราะผมแค่บอกว่าโอเคผมจะบอกว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเด้อ เพราะว่าเพราะว่า แต่ว่าเห็นข่าวๆเห็นคอมเมนต์เห็นข่าวอย่างนี้ก็ไม่เห็นด้วยในการที่พาดพิงหนึ่งสองสามสี่นะครับแต่บางทีมันเกินจากคำว่าห้ามนะครับซึ่ง ซึ่งต้องเข้าใจข่อยน้ำพา ข่อยเห็นหลายอย่างมากมากข่อยบริหารคนข่อยอะไรมากไม่หมดซึ่งบางอย่างที่ข่อยควบคุมอะไรมันก็ควบคุมอะไรอีหลีพี่น้อง ก็อย่าเราว่าควบคุมไม่ได้หมายถึงว่าในส่วนที่เราไม่ได้มีสิทธิ์ไปควบคุมใครเพราะทุกคนมีสิทธิคิดเห็นใช้ชีวิตในบนโลกใบนี้ แล้วผมไปหามไปหามไปบอกห้ามได้ ปราบปรามได้แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ตัวเราเองด้วย ก็เหมือนมันมีคนด่าค่อยน่ะค่อยบ่นั่งไปค่อยบ่นั่งไปซีเรียสดิไม่เอา มีคนโจมตีค่อยทุกวัน โจมไปเถอะเพราะสุดท้ายแล้วโลกเขาเห็นบุญบารมีปู่ย่าตายายว่ากสิปุปรักษาอยู่ตัวในกระไดตัวพี่น้อง แม่นบอ ข่อยก็เรียกว่าเอออย่างน้อยใครไม่เห็นตัวเราเห็นพระเห็นฟ้าเห็นดินเห็น เอฟ ซี เห็น อืม คนเฮามันบอกว่าดีอะไรบ่ดีมันก็จะเข้าเจ้าของเบิร์ดตัวอะไรก็ได้นะพี่น้องเนาะซึ่งข่อยบอกเลยว่าข่อยบ่มีปัญหาอย่างกับใครทั้งสิ้นในวงการนี้ไม่มีปัญหากับใครนะไม่ขอมีศัตรูกับใครแล้วก็อยู่อย่างนี้อยู่กับ เอฟ ซี โตเกียว เอฟ ซี พี่ยักษ์ฟินแลนด์ อืมขายบัตรจองตัว อี พี สี่สามเนี่ยคนเข้ากลุ่มมันตอนนี้ห้าพันแล้วนี่อืมก็อยู่กันอย่างนี้ได้ไม่ไม่ได้ไปมีอะไรกับใครดิ แต่ย้ำว่าไม่เห็นด้วยกับการไปพาดพิงบุคคลอื่นหรือดึงบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับ พวกเรานะครับซึ่งเราขออยู่กันแบบโตเกียวมิวสิก ไป on tour ไปสนุกสนานกันอย่าไปเป็นกับศัตรูกับใครเถอะเพราะทุกวันนี้ ศัตรูก็เยอะพอแหงแล้วแต่ในวงการบันเทิงไม่มีผมไม่ทะเลาะใครนะผมบอกไว้ก่อนอืม ไปที่ไหนเขาต้อนรับหมดเขาเอ็นดูเขานี่เพราะเราเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวเขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัว ไปชนแก้วกับเขา หัวเราะคืออะไร เอาตรงนะครับซึ่ง มันมีคนมันมันมีคนชนแก้วกับผมเยอะมากกว่านั้นนะครับซึ่งเขาก็มาในฐานะ เอฟ ซี อันนี้บอกขออธิบายให้ซี่เบิ้งเอาบอบอกบอบอกข้ามยืดกันเดี๋ยวเนาะเพราะว่าเขาอยู่ในหมวดเจริญแล้วหมวดบอบอดึงดราม่าหมวดแล้วแต่ใครจะเป็นอะไรนะครับสังคมเห็นเองคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์เวลาเวลาที่มีดราม่าหรือมีอะไรต่างๆเนี่ยคอมเมนต์ทุกอย่างจะเป็นเอกฉันท์หมดนะครับซึ่งคนที่มีความคนที่พูดความจริงพูดกี่ครั้งก็ตรงไปตรงมาพูดจาฉาฉานไม่มีพูดวนไม่ต้องอืมอะเอออะอืออะเออเอออาอืมไม่มีบอกคือออกพูดปังปังปังเพราะเขาคือ มาจากสมองเขาเขาไม่มีสคริปต์เวลาเราพูดอะไรเวลาเราคิดอะไรมันออกมาจากใจเราเลยมันค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับซึ่งย้ำอีกทีนึงว่าไม่เคยเห็นด้วยกับใครที่ให้พาดพิงใครแล้วก็ ถามว่าตอนนี้ถ้าจะทำได้คือปราบปรามคือ อย่าไปเอาพระพุทธมาเหมือนน้ำเขาถอเขาอยู่มาแม่น้ำตัวเกี่ยวเขานี่แหละ เอฟซีพูดได้กะสร้างนะพี่น้องเนาะเขาจะเลื่อนแล้วเขาลุงเรื่องแล้วเขาไปวัดยุโรปแล้วเขาจะเป็นหลงกลอหย่างบางทีเราจะไปหลงกลกับกลอะไรที่มัน มันจะมีกลยุทธ์ที่ นี่แหละพี่น้องเป็นอย่างมันคือเป็นบุญบุญไว้ไหว้เจ้ากับเบิ้งเอาลวดข่อยบ่สามารถเบาอะไรบ่อยากเบา อันที่เมื่อกี้ข่อยเรื่องนี้มันก็บ่เกี่ยวข่อยอยู่แล้วแต่ว่าข่อยก็จะบอกทนายว่าเออ เอฟ ซี มันก็เป็นเพื่อกับเป็น เอฟ ซี เฮา เฮามีสิทธิ์ซอยอย่างไรในแน่เฮากับปราบปรามคือยาเถาะอย่าเฮ็ดเถาะอืมอยู่จังสี่ล่ะเอาซ้ำเฮ็ดซ้ำเคยเฮ็ดซะอะไรมันบ่ม่วนบ่เลิศอย่าไปเฮ็ดเถาะอันนั้นซั่นน่ะ อืมตอนซุมื้อนี้เฮาไปฮอดยุโรปแล้วไปฮอดพูนแล้วเฮาบ่ฮู้กลับไปหม้องเก่าเด้อืม ใครอยากเว้าก็เว้าไป ซุมมาก็เว้าบ่เศร้าน่ะถือสังคมด่าไปเองจัดการเดี๋ยวสังคม เอฟ ซี เขาจะจัดการเองเราอยู่นิ่งๆเลิศๆอืม แล้วถ้าใครจะบอกว่าผมอยู่เบื้องหลังของอะไรนี่บอกเลยว่าคิดผิดนะครับ ซึ่งไปเอามาเลยว่าหลักฐานว่าผมอยู่เบื้องหลังใครใครให้ใครด่าใครผมไม่มีทาง ไม่งั้นผมไม่เจริญถึงวันนี้หรอก ถ้าวันนี้ผมพูดจริงก็ให้ผมเจริญรวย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 ไปอีกผุนด้วยระดับประเทศระดับโลกระดับ นานาชาติบุญเด้อชาติอืม นะครับซึ่งมันมีหลายคนแหละอาจจะคิดว่าใครอยู่เบื้องหลังของอันนั้นอันนี้ไปหามา ฉันไม่เคยไปมี contact ส่วนตัวเลยแม้กระทั่งวันนี้ฉันเห็นมันมีเรื่องกันฉันก็อยากให้มันเศร้าจะเป็นทะเลาะกันต่อสูแล้วทะเลาะกันมีแต่คนมีแต่คนภายนอกทะเลาะกันแหมคนภายในไม่รู้เรื่องเป็นอะไรกัน คนภายในก็ยังสิบงนะครับซึ่งซึ่งผมก็ส่งข้อความไปหาพี่แอนตอดีแล้วว่า พี่น้องส่งกำลังใจให้นะ อีกอย่าง น้องเข้าใจพี่ทุกอย่างแล้วก็ส่งกำลังใจพี่แล้วก็มาแจ้งเจตนาและจุดประสงค์ว่าน้องไม่ส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้บ่ได้มีส่วนใดส่วนเสียกับตรงนี้ เห็นทะเลาะกัน น้องก็บ่สบายใจแต่ว่า มาแสดงความ คือส่งไปเลยว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยว่า เราไม่มีผลกับอะไรกับเรื่องนี้นะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้ คือผ่านสินะ ถามว่าเรื่องนี้ข่อยบ่บอกก็ได้เพราะมันเป็นเรื่องของข่อย แต่ว่า เอฟ ซี ข่อยก็หลายอยู่ในหันข่อยก็ต้องปราบปรามให้บ่พี่น้อง ข่อยบ่ยานดอกทั่วหลอกทั่วโลกพออย่างนั้นที ข่อยบ่รู้ใจแม่ ข่อยบ่ข่อยบ่ได้อยู่เบื้องหลังไผทั้งสิ้นถ้าข่อยอยากด่าเนาะข่อยบ่ใส่ผู้อื่นด่าดอกข่อยด่าเองเลยแต่ก็ฮู้อยู่ ถูกไหม เอฟ ซี มากไหมเอา คนอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ ถ้าจะด่าใครนี่ ไม่ใช้ใครเป็นเครื่องมือ ไม่เหมือนคนไม่เหมือน ใครคนอื่นหรือใครอะไรแล้วแต่เขาฉลาดใช้คนอื่นใช้เป็นเครื่องมือแต่ว่าผมไม่ฉลาดผมด่าเองเลยถ้าผมอยากด่าใช่ไหมเอา ไม่เคยส่งเสริมให้ใครไปด่าใครนะถ้าอยากด่าโพสเองเลยอย่างที่เห็นนั่นแหละ แม่นบ่เอา ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยอยู่นะในการเหนื่อยสมองเหนื่อยกายไม่เหนื่อยแต่ว่าเหนื่อยสมองในการที่แบบว่า วันนี้มาก็ต้องมาขายบัตรออนไลน์พาลูกๆโตเกียวหาเงินหาคำลูกๆค่ายโตเกียว มาเจอดราม่าอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราอ่ะเออดราม่าอะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นเรื่องของเฮา แล้วเฮาเป็นคนสั่งแต่มันก็เกี่ยวกับเฮาอยู่นิดนิดอยู่ อ่ะ ในฐานะที่มันเกี่ยว เดี๋ยวช่วยพูดให้แต่ว่า มันไม่มีผลต่อตัวค่อยนะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ความบริสุทธิ์ใจความจริง ความพูดจาตรงไปตรงมาพูดกี่รอบเหมือนเดิม จริง น้ำตาตกในบอตกในอยู่เพราะว่าอะไร กลับมารอบนี้ว่าจะมาไลฟ์สดกลุ่มปิดเลิศๆก็มาเจออะไรไม่รู้บ้าๆบอๆก็ แต่เราเป็นผู้นำเนาะเราเข้าเป็นผู้นำเขากะ จะมาอ่อนแออะไรจะมาเป็นมางอมาแงกอะไรคอยต้องแข็งแรงอย่างเดียวจิตใจต้องเข้มแข็ง ถึงแม้ภายในเรามันจะอ่อนแค่ไหนแต่ว่า นั่นแหละ ในใจเรามันในใจเรามันมันอ่อนยิ่งกว่าลูกปุ่งแค่เอาเข็มมาเจาะก็แตกแล้วแต่ด้วยว่าหน้าที่การงานเราฐานะของเรามัน วุฒิเรามันต้องมีความผู้นำมันต้องมีไม่สามารถจะไปปะทะกับใครได้แล้วเพราะว่าเราเราเลยจุดตรงนั้นมาแล้วเราเจอมากแล้วไปยุโรปกลับมารอบนี้มีคิวงานกลับไปอีกเป็นสิบสิบคิวมูลค่าตีไปหลายสิบล้าน ต้องใส่ใจเรื่องงานมากกว่าจะมาใส่ใจเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เข้าใจแหละว่านักข่าวหากินกับข่าวเรา ตีข่าวไปทั่วทิศทั่วแดนก็เขาได้เงินเนาะเราเราก็ห้ามเขาไม่ได้ แต่สิ่งที่เราต้องมีคือความจริงใจความซื่อสัตย์ ความถูกต้อง เราจะเจริญ ก็ขนาดอยู่เมืองนอกก็ยังมีเรื่องมีราวโอ้โหผมไปหาเงินอยู่นั่นก็ยังเขาก็ยังหาเรื่องผมผมไม่พูดถึงเลยแล้วแต่จะทำเอาเถอะให้คนดูเอาซะ ให้ซีดูเอารวด แต่ถ้าจะบอกถ้าเออจะบอกว่าผมอยู่เบื้องหลังของใครเนี่ย ผิดนะเพราะว่าผมไม่เคยอยู่เบื้องหลังของใครแล้วก็ถ้าคิดว่าผมอยู่เบื้องหลังใครไปหาข้อมูลมาไปหาทางมาครับเพราะว่า ผมไม่เคยไป support ผู้ใดทั้งสิ้นมีแต่เขามา support ผมบอซื้อ ใครสิไปหาจ้างคนไปได้พระพนิยุทธเห็นอย่างในเมืองข่อยเองกับมีซื้อในมือข่อย ข่อยอยากได้ดอกข่อยพูดเลยข่อยได้ชวนขึ้นเลยข่อยไม่ได้ไปยืมเพื่อนคนนี้ยากมันยากดอก อืม คอยย้ำอีกว่า คนไทยมันสี่เจ็ดสิบกว่าล้านคนมันห้ามกันว่าใดดอก แต่สิ่งที่เขาต้องห้ามคือห้ามใจเจ้าของเขาต้องมีวุฒิภาวะในการใช้ชีวิต อืม คือยังตัวคอยนี่ อาบอสวัสดีครับผม คือยังตัวคอย มี อามาบ่ายก่อนเร็วๆฉันใจเรียน แต่สิ่งจะเอามาฝาก นั่นแหละพี่น้องคอยบอกเลยว่าในสิ่งที่เราพูดอยู่ตรงนี้พี่น้องเบื้องตาคอยเบื้องหน้าค่ะว่าคอยบอกความจริงแล้วคอยต่อเลยหรือคอยไปทัวร์ ก็ โอ้ยเนาะ สวัสดีครับลูกใครด่าใครเราไม่เคยซับเราไม่เคย support เรื่องความ บอเสือ ตอนนี้มันแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายเป็นนั่นเป็นนี่มันหามไม่ได้ดอก เขาถือดาผู้นั้นผู้นี้ถือดา แล้วใจข่อยไปที่ไหนข่อยข่อยโทษไปบอกว่าเจ็ดสิบล้านคนตีว่าเศร้าดาเศร้าดาเขาเด้อสิข่อยบ่ฮู้จักไผด่าไผเขาบ่ฮู้จักไผ แต่ว่าถ้าโตมือนี่ที่เป็นเรื่องมือนี่ข่อยก็เห็นอยู่เพราะล่าสุดไปเจอเขามาแต่ไม่เคยมีการ contact ส่วนตัวไม่มีเบอร์ส่วนตัวไม่เคยติดต่อส่วนตัวแต่ฐานะเขาเป็น เอฟ ซี เราเขามาเจอเราเราก็ต้องต้องรับกันอยู่แล้ว อันนี้แบ่งต้องแบ่งแยกออกจากกันก่อนนะอ่าแต่ส่วนเรื่องที่มีการพาดพิงถึงศิลปินรุ่นพี่ในวงการอะไรเงี้ย ผมไม่เห็นด้วยเหมือนกันว่าเออทำไมถึงไม่พูดถึงเขา เออเขาชื่นชอบใครเขาให้กำลังใจใครมันถูกต้องแล้ว ถูกต้องไหมล่ะก็เหมือนผมนี่แหละผมก็ยังมีคนในวงการให้กำลังใจผมเลยมันก็ยังมีคนอย่างนั้นอยู่ การที่คนเราให้กำลังใจกันอ่ะมันดีแล้วสำหรับผมนะ อ่า การที่เอาซื้อว่าเอาเอาเอาก็บอกเนาะเห็นออกมาเนาะการที่พี่บอยศิริชัยหรือพี่แอนอรดีเนี่ยให้กำลังใจแพรวๆเนี่ยมันดีแล้วสำหรับผมมันดีแล้วเพราะว่าคนในวงการเรามาต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ยังไง อันนี้คือสิ่งที่เรามองเราไม่เคยมองว่า ผู้ใดไปหากำลังใจเมียเก่ากูกูจะสร้างมันเบิดไม่มีทางไม่มีเพราะฉันพอเด็นขึ้นจากตรงนั้น แต่ไอ้ที่เขาด่ากันอ่ะมันห้ามไม่ได้ แต่เสียฉันไปบอกว่าเสียฉันไปสร้างผู้นี้ผู้นี้ไปคบกันกับอันไปเป็นมุ่งกันกับอันอดีตภรรยาฉันฉันจะสร้างมัน ว่าได้ประโยชน์เพราะคนเป็นผู้เจริญเขามีความคิด เขาแยกแยะเขาหัวจักว่าเขาใหญ่พอแห้งแล้วเขาสิไปนั่งคิดนั่งมาจอกมาแจกเข้าไปในอนุบาลไม่ใช่เด็กน้อยอนุบาล อืมคันที่บอกว่า ผู้นี้ไปให้กำลังใจอดีตภรรยาคอยคอยคอยจะบอกว่าน้องเจ้า มีแต่พวกปัญญาอ่อนล่ะคิดอย่างสิ ถูกไหม เออมีแต่พวกปัญญาอ่อนคิดอย่างนี้คอยจะบอกเลยว่า ถ้า เมื่อนี้สังคมคิดว่าใครไปให้กำลังใจแพรวๆผู้ใหญ่ฟินแลนด์จะไม่คบ นักร้องคนนี้คนนี้ไปคุยกับแพรวๆไม่คบไปคุยเล่าหลวดให้กำลังใจเล่าเน่ ให้สติเล่าเน่ ถูกไหม พอตอนนี้นั่งกับงงก็ชีนั่งคือกันนั่งถึงออกมาอะไรสุดลอยข่อยตุ่ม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 คนกระดานั่งสุดพลังสุดบัดบัดบัดเบิดเมือง ถูกไหมเราเราอยากให้กำลังใจเขาด้วยซ้ำว่า กลับมาได้แล้วสติกลับมาได้แล้วไหลไปไหนคนรอบข้างก็ไม่มีใครเตือน อันนี้พูดในนามที่แบบว่า หวังดีอะเนาะหวังดีอะล่ะ หวังดีปะ การที่คนมาให้กำลังใจนางเยอะๆน่ะนางอาจจะเป็นเศร้าเป็นเศร้าเป็นแบบอันนี้ก็ได้เศร้าเป็นแบบนี้ก็ได้ คอยคิดไปได้พี่นะว่าเออ ให้มีมูไปให้กำลังใจอะไรเราสิดีขึ้นอยู่เด้เราสิเศร้าเป็นอันนี้อยู่เด้ คอยก็คิดอยู่เด้แต่ว่า แต่เสียเขาคิดว่า นักร้องผู้นี้ผู้นี้ไปให้กำลังใจ แม่ของนาริตะแม่ของโตเกียวเราคอยต้องไปสร้างเขานี่คิดผิด คันเครียดสนะคอยล่มจมคันคอยคิดเลี้ยวสนะคอยคิดบ่ดีนะล่มจม เพราะอย่างมูไข่ในวงการอะไรคนนี่กลับเป็นมูนั่งข่อยก็ไม่ได้คิดอย่างเพราะสุดท้ายแล้วมันต้องแยกแยะ แยกแยะคิดวิเคราะห์ พิจารณาเพราะเราทำงานเป็นผู้บริหารคนเขาต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เย็นอยู่ให้สุข กินให้อิ่มนอนให้หลับอย่าไปอย่างนั้นเรื่องผู้อื่น ก็เลยก็เลยอยากไลฟ์สดนี่แหละพูดนี่แหละว่า วันนี้ขายบัตร อี พี สี่สาม ถามว่ามีดราม่าดราม่าอหย่างดราม่าสิขายบัตรติไม่ได้เกิดจากฉันเนาะเพราะฉันตอนนี้เขากำลังไลฟ์สดด่ากันอยู่นะฉันอยู่บนเครื่องบิน ฉันลงมาฉันก็น้ำตาตกในอยู่ว่าเออเป็นอย่างการขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นเล่ากันเนาะสินะ ไปยกอะไร เป็นเป็นอย่างกันถามว่าน้ำน้ำตาตกในไหมตกในเสียใจอยู่ที่เป็นแบบนี้ แต่เราจะไปห้ามเขาไม่ได้ก็บอกว่าคนคอมเมนต์ในเพจแต่ละเพจแต่ละข่าวอ่ะ คนไทยเจ็ดสิบกว่าล้านคนอ่ะเธอแล้วด่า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  ให้ฉันทำยังไงอ่ะมันอยู่ที่ตัวเราป้า เหมือนอ่ะ คนด่าฉัน ฝั่งนั้นก็ไม่ชอบฉันเขาก็ด่าฉันฉันก็ไม่เคยไปบอกว่าอะไรยังไงได้ล่ะ ฉันก็ไปไปไปห้ามผู้ใดฉันไม่เคยใครฉันไม่เคยห้ามใครด่าฉันด่าไปเถอะ เพราะสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเราถ้าเราจะรับไหมไม่แค่นั้น ไม่ไม่ทำนั่น มีอยู่แค่นี้จริงๆ ขันซ่าข่อยจะมักกะล่าซ่าคนนี่บอกอีพวกด่าข่อยในแห้งคัก ตั้งเพจด่าข่อยกะลายข่อยคือบ่เคยบอกสนะ ตั้งเพจโจมตีข่อยเฮ็ดรูปภาพปลอมตัดต่อข่อย เอารูปข่อยไปตั้งผู้ซ่าอย่างทำลายไม่ได้คุณทำลายฉันได้เพราะคุณเป็น เป็นคนคุณไม่ไม่มีความจริง คือหมายว่าเพจต่างๆที่พยายามจะทำร้ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือพยายามหาเรื่องมานั่นนี่นู่นน่ะมันทำไม่ได้สักทีเพราะปีหนึ่งแล้วมันล้มไม่ได้ เราก็ไม่เคยคิดเพราะอะไรสุดท้ายแล้วพระคุ้มครองเราพ่อแม่คุ้มครองเรา นั่นแหม่ พ่อแม่อันนี้วันนี้ใส่ชุดนักศึกษามาเพราะมีสอบไง นักศึกษาก็ต้องเป็นผู้บริหารก็ต้องเป็นหัวหน้าคนก็ต้องเป็น เป็นทุกอย่างรับจบคนเดียวก็ได้ ในนามอ่ะวันนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับผมไม่ได้มีผมไม่ผิดแต่ว่า ก็ต้องขออภัยจริงๆว่าที่มีเหตุการณ์แบบนี้นะต้องขออภัยต้องขออภัยไปถึงพี่บอยศรีชัยพี่แอนอรดีที่ อ่าอย่างน้อยก็เป็น เอฟ ซี ผมพยายามแลนด์ที่มีการกล่าวหรือพาดพิงไปสิ่งที่ไม่ดีนะครับ อันนี้ขออภัยจริงๆด้วยแต่น้องคนนี้ไม่มีเจตนาไม่ดีต่อพี่ทั้งสองนะครับซึ่งบอกเลยว่า กระทรวงการคลังไปแล้วนะครับว่าเออเขาเพลงสีเด้อเพราะว่าไม่เคยมีปัญหาใครแหม ให้วงการเนี่ยเขาบอกเคยทะเลาะใครเลยดิ ก็อยู่ดีมีสุขกินแซ่บกินเจียบกินนัว ไปไหนก็มีแต่คนรักเอ็นดูเขาก็ซื้อไปว่าเขาก็ให้เขาให้กินสู้หมอง เขาก็หักเข้าขึ้นหนองขึ้นนงขึ้นพีขึ้นหนอง แต่อย่าลืมว่า อีกกลับกันอะทำไมอีกคนนึงถึงโดนด่าตลอดเวลา ต้องคิดแล้วต้องคิดแล้ว ขนาดข่อยไปอยู่เมืองนอกข่อยเบาๆข่อยบ่ตอบตัวอย่างเลยแล้วแต่คิดเบารถ โอ้เอาอย่างมันดีก็บอกเขารวดข่อยเบาๆ ไม่พูด ข่อยก็เฮ็ดงานข่อยงงๆมาหาไทยในภาษีเบาๆก็ต้องบอกเพราะว่าเดี๋ยวขาจะหาว่าเขา ลอยล่มด่ามา จริงๆ ใครจะมาแฉผมเรื่องผมเป็นแฉอะไรผมแฉไปเถอะ แฉแบบถือด้าก็หลังไม่บอกว่าจริงก็แฉแฉไปเถอะไม่ ผู้เขา เอฟ ซี เขาเบิ่งเขามีตาอยู่ บอกเขาว่า เอฟ ซี คนเขาดูเขามีตา เขามีตา เออบอกเรื่องพี่บอยพี่แอนเนี่ยเขาก็เป็นพี่ที่น่ารัก ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะครับซึ่งบอกเลยว่า ตรงนี้ต้องชี้แจงก่อนว่าไม่มีปัญหาส่วนตัวกันนะครับ อันนี้ ต้องเข้าใจด้วยแล้วเบื้องหลังเบื้องลึกไม่เกี่ยวข้องกับฉัน อันนั้นมันห้ามไม่ได้ มันอยู่ที่ตัวเราทำให้คนรักเขาก็รัก ทำ สร้างภาพให้เขาด่าเขาก็ด่าสร้างภาพให้เขารักเขาก็รักคนน่ะ มันอยู่ที่ปากกา คุณเขียนออกมาสิคุณอยากเขียนให้คนรักคนสงสารคุณเขียนออกมาแต่อันนี้เขียนออกมาเขียนตัวเองเป็นนางร้ายมันก็เป็นร้ายหมดปีสิคนเราอ่ะ จริง วันนี้ เอฟ ซี เข้าใจไหมครับ ผมพูดอะไรตกหล่นไหม เอฟ ซี เข้าใจไหม งงบ่ งงไหมครับ โจไปไปตูในแหนออกบ่ไปตูเนี้ย พี่ไปตูไหนเนี่ย เสียใจไหมเหนื่อยมาก เหนื่อยมากเหนื่อยมากคืออะไรเหนื่อยใจเหนื่อยกายไม่เคยท้อแต่ว่าเหนื่อยใจเหนื่อยอยู่ นะครับจนจนคิดว่าเออฉันเจออะไรมากมายนะชีวิตฉันแบบ เจออะไรมาเยอะมากจนไม่รู้สึกว่า ปัญหาเหล่านี้ไม่เป็นปัญหาอะไรผมมองว่าคนเรามันจะเจริญนะมันต้องมีอุปสรรค คนเรามันจะรุ่งเรืองมันต้องมีอุปสรรค ม่านบ่มีบ่อนมีบ่เกิดคิดแค่นี้ ในใจน้ำตาตกใน เป็นอย่างชีวิตฉันมีแต่แบบนี้มีแต่แบบนี้ ฉันเพื่อน้ำข้นครับอยู่ ฉันเคยทำคนครับอยู่ เฮ็ดกินเฮ็ดท่าเขาอยู่ เลี้ยงบริวารได้กินได้อยู่กันเป็นร้อยชีวิตเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บริวารข่อยเคยคือดีอยู่ ปัญหาต่างๆข่อยมาข่อยบ่ท้อไม่ท้อไม่กลัว มาเลยปัญหามาอีกมาเยอะ เอฟ ซี เขาจะเห็นเอง จริงๆ อันนี้ชุดนักศึกษาวันนี้มีสอบ นะครับซึ่ง ผมบอกแล้วมาไพ่สิแบกกำลังใจแม่น้องน้อยตาแม่น้องโตเกียวไปให้เพื่อนโลดแห้งดีให้เพื่อนได้กำลังใจเนี่ยให้เพื่อนมีสติสตางค์เนี่ยให้เพื่อนได้ฮึบแน่ อืมเพราะอย่างล่ะเขาด่ากันเบิดประเทศด่าค่ะด่าไส้ใครก็ไม่ได้ดีใจเด้ ใครไม่ได้ดีใจเด้ที่มีคนด่ากันแบบนี้ เจ้าว่าข่อยมีความสุขดีในการที่แบบว่า ทัวร์ไปลงแม่น้องอิตะทัวร์ไปลงแม่น้องโตเกียวข่อยไม่ความสุขสิไม่มีความสุขแต่มันห้ามไม่ได้ชีวิตเขา ชีวิตเขา มันไม่ชีวิตเรามันคนละชีวิตแล้ว ถูกไหม ข่อยคือจะน้ำลูกข่อยเด้พูดข่อยบ่คืนเด้ อืมแต่เรื่องนี้เขาจะบอกเขาไปเรื่อยบอกเกี่ยวกับข่อยเพราะว่าทุกอย่างมันจบไปแล้วมันปีหนึ่งแล้วยังมาหาเบา ลำลีลำไล่เขาบ่เอา อืม อย่ามาลำเลียงไล่เขาบ่ ซึ่งถ้ามีคนเยื่นย่อสรรเสริญนั่งข่อยดีใจนั่ง แต่แต่เขามีแต่คนด่านั่งข่อยหามบ่ได้ ข่อยการเสียใจอยู่ที่มีเหตุการณ์แบบนี้ข่อยก็เสียใจอยู่ แต่ จะให้ฉันไปโทรหาเจ็ดสิบล้านคนหรือว่า อันนี้หกสิบล้านคนเรื่องอะไรฉันทำไม่ได้เพราะว่าไม่ไม่มีความสามารถตรงนั้นได้แล้วมันไม่ใช่เรื่องของฉันเพราะเราคนเป็นคนอื่นแล้ว อืมเป็นคนอื่นแล้ว ลูกเข้าแค่สองคน แค่นั้นผู้อื่นคือผู้อื่นบริเกียวเข้าแล้ว คนละตาคนละปีคนละตาคนละบีคนละปอดแล้ว อย่างเดียวที่คือเราคือลูกเราสองเท่านั้น เรื่องอื่นไม่เอาเข้าสมองเลย ว่าเอาเข้าสมองมันโนฉันไปหาเงินหาคำเหมือนบอก ก็มีดราม่าอยู่นู่นดราม่าไปถึงฉันถึงต่างประเทศฉันกลับมาก็ยังมาดราม่ารัดทางฉันอีกโอ้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไปบวชสักสักสองเดือน วัดใดดี วัดป่า จะว่าข่อยมวนตีคนด่ากันจะว่าข่อยมวนจะว่าข่อยได้ได้เฮ้เฮ้เฮ้ตี มันบ่มวนได้คนด่ากันแต่มันห้ามไม่ได้ เพราะคนด่ากันมันขึ้นอยู่กับ ตัวคุณเอง คนด่ากันมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเอง ว่าสงสารลูกที่จ้าทะเลาะเบาแวงกัน ผู้ใดทะเลาะเบาแวงกันเจ้าไปเบิ่งดูข่อยไม่ได้ไปทะเลาะเบาแวงกับผู้ใดเลย จะต้องไปเบิ่งดีๆจริงแค่นั้นนะ แล้วต้องดูว่าทำไมค่อยถึงไปไปข้างหน้ารุ่งเรือง ไปใส่มาใส่กับปังปุริเห็นอย่างกับจะเรื่องรุ่งเรื่องเพราะเฮาเห็นให้เฮารุ่งเรื่อง ถ้าเฮาเห็นให้เฮาทุกข์ทุกข์เบิดปี เห็นให้เฮาดูบ่ดีกับบ่ดีเบิดปี ทุกวันนี้อย่ามาว่าเถอะลูกผู้หญิงผู้ชาย แต่ผู้หญิงผู้ชายสมมติเนี่ยผูกข้อตายเบิด ใครไม่เป็นใครเนี่ยใครผูกข้อตายจะโดดเลยใครรับแบกรับอย่างเนี้ยถูกไหม ถ้าจะว่าแค่เรื่องลูกผู้หญิงลูกผู้ชายไม่เกี่ยว ถ้าเป็นคนอื่นเป็นฉันเนี่ยผูกคอตายแล้วบอกเลยผูกคอตายเลยเพราะอะไร ปัญหาเยอะมาก ค่าจ่ายเดือนหนึ่งหลายๆล้านมาก ดูแลแบกรับ คนข้างหลังกี่ชีวิตพนักงานกี่ชีวิต ถ้าล้มมาคือล้มเป็นเป็นโดมิโนถูกไหมพนักงานในระบบพนักงานระบบเงินเดือนเนี่ยเกือบสิบห้าคนและพนักงานที่รับเงินรายวันหรือไม่ใช่รายเดือนเนี่ย ทั้งหมดที่กินเงินกับเราอยู่ที่นี่มันเกือบสี่สิบกว่าชีวิต ซึ่งถ้าตัวเราล้มล้มหมดทั้งเป็นเป็นโดมิโนนะครับซึ่งบอกเลยว่า ตัวนี้สำคัญมาก แต่มันไม่มีทางล้มเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนเราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเองเขาอยากเลิศมันก็เลิศเขาเห็นมันดีมันก็ดี อย่าไปหาไม่ได้อยากสร้างศัตรูกับใครนะบอกไว้ก่อนย้ำจุดยืนชัดเจนว่าไม่อยากสร้างศัตรูกับใครและไม่มีเคยคิดและไม่เคยมีศัตรูกับใครและไม่เคยสร้าง เรื่องให้ใครไปด่าใคร ถ้าเขาด่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่ถ้าผมอยากด่ามันเกินทนผมด่าเอง ไปไล่สุดเลย ไปนั่งขึ้นเลยช่องข่อยเลยเขาก็ต้องไปยืมมือผู้ใดด่า แต่วันนี้ข่าววันนี้ออกไปก็ เดี๋ยวรับว่าผมก็เสียหายเยอะมากอยู่แต่ผมมองว่าของแท้ไงคือของแท้ ของแท้คือของแท้ล่ะพี่น้อง ให้เจ้าเบิ้งเอา สู้มือนี่ข่อยก็ยุ่งมาแม่เนี่ย ข่อยบอกซื้อสู้มือนี่ไปหาตะพยโนดแค่นั้นล่ะเพื่อนพ้นไปเลย ประวัติศาสตร์ สู้มือนี่ไปหาตะพยโนด กินเหล้าพยโนดอ่ะสบายใจดี นอกนั้นก็ บาย เพราะไม่อยากยุ่งกับใคร จริง เอฟ ซี สงสัยอย่างอยู่บอ เอฟ ซี ซื้อบัตรไป ซื้อบัตรกลุ่มปิดยังจ้า แต่จะให้ผมมาแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นแก้ไม่ได้เพราะปัญหาไม่ได้เกิดจากค่อย ค่อยหาเงินมวลแล้วครับบ่ได้มีปัญหาบ่มีเวลามาแก้ไขอะไรเลย ตอนนี้กำลังหาเงินสนุก งานเข้ารัวๆอเมริกาก็จะได้ไป คอนเสิร์ตโตเกียวอเมริกาก็จะได้ไปยุโรป ยุโรปนี่แทบ สแกนดิเนเวียนี่ไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยุโรปจะไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่ง อ่าฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์อะไรไต้หวันอีกอู้เยอะมาก โมร็อกโก โกกิเข้ามาเหรอ เพราะคุณผู้ฟัง จ้าโกกีบ้า ไลฟ์สดอยู่ โอเคไหมล่ะ เอาเหรอ เออเออโอเคพิมพ์มา ฟังจบแล้วซื้อบัตรจารักเขาจบ